ถ้าเลือกคลอดได้เราจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอดดี นี่เป็นคำถามที่คุณแม่ใกล้คลอดถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าระหว่างคลอดเองทางช่องคลอดหรือตามธรรมชาติเนี่ยกับผ่าตัดคลอดโดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้เนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากัน ขอตอบคุณแม่ตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ดีที่สุดแหละยกเว้นว่าคุณแม่ท่านไหนที่มีข้อบ่งชี้ต้องผ่าตัดคลอด คือไม่สามารถคลอดเองทางช่องคลอดได้ ที่มีความจำเป็นจะต้องผ่าตัดคลอด อันนี้ก็การผ่าตัดคลอดจะดีกว่าไม่สามารถที่จะเลือกได้ แต่คุณแม่บางคนนะคะ ไปฝากครรภ์ที่คลินิก ไปฝากครรภ์ที่เอกชน แล้วสามารถเลือกนะคะ การคลอดได้ว่าเอ๊ะคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอดดีการผ่าคลอดก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ คุณแม่ ข้อดีก็คือเราอาจจะไม่ต้องรอเจ็บท้องนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อบ่งชี้ใดๆนะ เน้นย้ำนะคะ ว่าเราสามารถเลือกได้แล้วก็ไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆ ถ้าเราอยากผ่าคลอดข้อดีของเขาก็คือ 1 ไม่ต้องเจ็บท้องรอคลอดเมื่อไหร่จะคลอดเมื่อไหร่จะถึงเวลาคลอดเมื่อไหร่จะต้องได้เบ่งคลอด อันนี้คือเป็นข้อดีที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการรอเสียเวลาในการเจ็บครรภ์เจ็บระหว่างรอคลอดนะคะ อันที่2ก็คือสามารถเลือกฤกษ์ยามได้นะคะ ถ้าเราหากเราคุยกับคุณหมอได้ คุณหมอว่างช่วงนี้เราว่างช่วงนี้ เราอาจจะไปหาฤกษ์หายามได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ อันที่3ก็คือเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวที่แน่นอนชัดเจน เช่นบางคนทำงานที่ในเมืองหลวงแล้วอยากไปคลอดที่ต่างจังหวัด อยากไปคลอดที่บ้านเกิดอะไรเงี้ยค่ะ ให้คุณปู่คุณย่าคุณยายคุณตาคุณยายดูแล อาจจะเลือกวันคลอดได้อะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเตรียมตัววางแผนระยะเวลาในการคลอดในการเดินทางได้ดี อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียของการผ่าคลอดก็มีเช่นกันนะคะ ซึ่งข้อเสียระยะสั้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น อาจจะมีการติดขออภัยตกเลือดนะคะ ระหว่างการคลอดได้ เพราะผ่าคลอดเนี่ยจะต้องเสียเลือดนะคะ มากกว่าการคลอดเองตามธรรมชาติ 2 ก็คืออาจจะมีการฉีกขาดนะบริเวณแผลอวัยวะภายในนะคะ ช่วงที่คุณหมอผ่าตัดคลอดก็ได้ เช่น พวกกระเพาะปัสสาวะอะไรเงี้ยค่ะ นะมีดอาจจะไปโดนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการฉีกขาดนะ ในอวัยวะที่ใกล้กับมดลูกได้ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ข้อที่3ก็คือหลังจากที่เราคลอดแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะตกเลือดหลังคลอดมากกว่าการคลอดเองตามธรรมชาติ เพราะว่าผ่าคลอดเป็นไงคะ แผลจะใหญ่แผลหน้าท้อง แผลมดลูก แผลอาจจะใหญ่กว่าแผลคลอดทางช่องคลอด อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ต้องดูแลเฝ้าระมัดระวังให้ดี ข้อที่3นะคะ คือผลที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีการติดเชื้อของแผลได้ง่าย ถ้าเราไม่ดูแลไม่เฝ้าดูแลระมัดระวังให้ดีนะคะ หรือว่าถ้าจะอยู่ไฟก็ไม่สามารถอยู่ได้เลยหลังจากออกโรงพยาบาล ถ้าจะอยู่ไฟผ่าคลอดก็ต้องอยู่หลังจากที่คลอดไปแล้ว1เดือนนะคะ หรือแผลระยะยาวไปอีกก็คืออาจจะเกิดผังผืดนะในช่วง ที่เรารอระยะเวลาการมีลูกคนถัดไปผังผืดที่เกิดภายในช่องท้องอันนี้เราก็ไม่รู้เช่นกัน นี่คือข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับใครที่ต้องการผ่าคลอดก็ควรที่จะศึกษาให้ดีนะคะว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าคลอดดี ยังไงคุณแม่ก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่เราฝากครรภ์ให้ดี แต่ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆนะคะ ก็อยากแนะนำว่าคลอดเองตามธรรมชาติดีที่สุดนะ เช่นเชิงกรานก็ดีหมดทารกก็ไม่ได้ตัวโตมากนะคะ คุณแม่ก็สูงยาวเข่าดีแรงเบ่งดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็สามารถคลอดเองทางช่องคลอดจะดีกว่านะภาวะแทรกซ้อนหรืออุบัติเหตุนะคะอุบัติการที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นมีความเสี่ยงนะอันตรายจากการคลอดนี่ค่ะน้อยกว่าการผ่าตัดคลอดอย่างทางหน้าท้องอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเลือกการผ่าตัดคลอดหรือเลือกการคลอดได้ก็คุณแม่ลองศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะว่าเราจะเลือกการคลอดตามธรรมชาติหรือการผ่าตัดคลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีความจำเป็นนะคะที่จะต้องผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เช่น ทารกตัวโตมาก 4,000 กรัม หรือคุณแม่ตัวเตี้ยมากสูงไม่ถึง 145 เซนติเมตรนะหรือทารกอยู่ในท่าขวางรกเกาะตามรกทารกเป็นท่าก้น หรือคนแรกเคยผ่าตัดคลอดแล้ว คนนี้ก็ต้องผ่าคลอดนะคะนี่เป็นข้อบ่งชี้ที่จะต้องผ่าคลอด เพราะฉะนั้นก่อนคลอดก็ต้องศึกษาให้ดีค่ะ